กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพี่ชายและน้องสาวคู่หนึ่ง ชื่อฮันเซลและเกรเทลอาศัยอยู่ มารดาของพวกเขาได้เสียชีวิตไปตั้งแต่พวกเขายังเป็นทารก พวกเขาอาศัยอยู่กับบิดาในกระท่อมน้อยในป่าใหญ่ บิดาของพวกเขาพยายามหาเลี้ยงชีพด้วยการตัดไม้ และเลี้ยงลูกไปด้วยในเวลาเดียวกัน สองถึงสาม ปีถัดมา เขายังคงดิ้นรนกับการแบ่งเวลาทำงานและเลี้ยงลูกทั้งสอง เขาจึงตัดสินใจแต่งงานใหม่ภรรยาของช่างตัดไม้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย และนางเกลียดที่พวกเขายากจน และต้องมาอยู่ในกระท่อมซอมซ่อหลังเล็กที่อยู่ในป่าใหญ่ แล้วนางก็รังเกียจลูกเลี้ยงทั้งสองด้วย ในคืนเหมันอันเหน็บหนาว ในขณะที่พวกเขากำลังเตรียมตัวเข้านอน ฮันเซลและเกรเทลได้ยินแม่เลี้ยงพูดกับบิดาของเขา
เราจะผ่านหน้าหนาวนี้ไปได้ยังไงกัน เรามีอาหารไม่พอ ถ้าเราไม่เอาเด็กพวกนี้ออกไปแล้วก็เราจะต้องอดตายแง่แง่
บิดาของพวกเขาโต้ตอบด้วยความโมโห
ไม่ต้องมาเถียง ฉันตัดสินใจแล้ว พรุ่งนี้เราจะพามันเข้าไปในป่า แล้วทิ้งมันไว้ที่นั่น
เมื่อได้ยินเรื่องทั้งหมด เกรเทลเริ่มร้องไห้ ฮันเซลผู้เป็นพี่ปลอบโยนเธอ
ไม่ต้องกังวลนะเกรเทล เราจะต้องหาทางกลับบ้านได้สักทางแหละ
ในเวลาต่อมา ฮันเซลแอบหนีออกจากบ้านและเก็บก้อนกรวดใส่กระเป๋าตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนรุ่งเช้าพวกเขาเริ่มเดินเข้าป่า บิดาบอกว่าพวกเขากำลังจะไปเดินป่ากันทั้งครอบครัว ในขณะที่ทุกคนกำลังเดิน ฮันเซลหย่อนก้อนกรวดลงพื้นเพื่อทำทางเดินกลับ โดยไม่มีใครสังเกตเห็น ในช่วงบ่าย บิดาและแม่เลี้ยงจุดไฟ และบอกว่าพวกเขาจะกลับมาในอีกไม่นาน พวกเขาเดินออกไป และหายตัวเข้าไปในป่า แน่นอนว่าพวกเขาไม่กลับมาอีกเลยเมื่อราตรีมาเยือน เสียงอันน่าสะพรึงกลัวของสัตว์ป่าทั้งหลายก็กึกก้องล้อมรอบพวกเขา พวกเขาตัวสั่นด้วยเสียงอันสยองขวัญของเหล่าหมาป่า ฮันเซลและเกรเทลจึงไม่ไปจากกองไฟจนกระทั่งดวงจันทร์ปรากฏขึ้น จากนั้นพวกเขาจึงเริ่มเดินทางตามก้อนกรวดที่ส่องสว่างในแสงจันทร์และเดินทางกลับบ้าน
เก่งจังเลยฮันเซล นั่นเป็นวิธีที่ฉลาดมาก
เมื่อเด็กๆมาถึงบ้าน บิดาของพวกเขาก็ทั้งดีใจมากและประหลาดใจด้วยแม่เลี้ยงก็ทำเป็นดีใจไปด้วย แต่จริงๆแล้วนางยังคิดเหมือนเดิม นางไม่พอใจอย่างมากที่พวกเด็กๆกลับมา สามวันต่อมา แม่เลี้ยงก็พยายามจะกำจัดพวกเขาออกไปอีก คราวนี้นางล็อกประตูห้องฮันเซลและเกรเทลตอนกลางคืน และไม่อนุญาตให้ฮันเซลเก็บก้อนกรวดอีก แต่ฮันเซลเป็นเด็กที่ฉลาดมาก ขณะที่พวกเขากำลังเดินทางเข้าไปในป่า เขาหย่อนเศษขนมปังที่เขาซ่อนไว้ในกระเป๋าคืนก่อนหน้านี้ และทำทางกลับบ้านอีกครั้ง ตอนประมาณเที่ยงวัน บิดาและแม่เลี้ยงของพวกเขาก็กุข้ออ้างขึ้นมา และจากไป เมื่อรู้ว่าพวกเขาไม่กลับมาแน่แล้ว ฮันเซลและเกรเทลจึงอยากจะเริ่มเดินทางกลับบ้านก่อนมืด แต่ทว่าคราวนี้ พวกเขาหาทางกลับไม่เจอ เพราะว่าเศษขนมปังโดนนกกินไปหมดแล้ว เกรเทลเริ่มร้องไห้ และฮันเซลก็รู้สึกหมดหวังเป็นครั้งแรกเช่นกัน ครั้งนี้เด็กๆหลงทางจริงๆ ไม่มีทั้งอาหาร แถมยังหวาดกลัวสุดขีด พวกเขาเร่ร่อนไปในป่าเป็นเวลาสามวัน ในวันที่สาม พวกเขาเห็นนกสีขาวราวหิมะ นกตัวนี้ร้องเพลงไพเราะให้พวกเขาฟัง พวกเขาลืมความหิวโหยไปชั่วขณะ และเริ่มตามเจ้านกไป นกพาเขามาอยู่ถึงหน้าบ้านที่ดูแปลกๆหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้มีกำแพงที่ทำจากเศษขนมปัง หลังคาที่ทำจากเค้ก และหน้าต่างที่ทำจากลูกอม ทั้งหมดนี้ถูกปกคลุมไปด้วยครีม ฮันเซลและเกรเทลแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง บ้านหลังนี้ดูน่าอร่อยเหลือเกิน เด็กๆลืมเรื่องความเหนื่อยล้าของตัวเอง และเริ่มวิ่งเข้าหาบ้านหลังนี้ ขณะที่พวกเขากำลังจะกัดบ้านหลังนี้ พวกเขาก็ได้ยินเสียงจากข้างใน
อ้าว ใครกันมาแทะบ้านของข้า
พวกเขามองและเห็นหญิงชราผู้น่ารักที่ประตู พวกเขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้นางฟัง นางก็รู้สึกสงสารเด็กๆมาก จึงให้เด็กๆเข้ามา ข้างในบ้านดูแตกต่างกับข้างนอกมาก มันทั้งมืด น่ากลัว และให้ความรู้สึกไม่ดี แต่เพราะว่าพวกเขาเหนื่อยและหิวมาก เด็กๆจึงไม่ได้ใส่ใจอะไร หญิงชรานำอาหารและของหวานหลากหลายชนิดมาให้พวกเขา และเด็กๆกินอาหารที่พวกเขาไม่เคยมี คืนนั้นพวกเขาได้นอนบนเตียงที่นุ่มที่สุด พอตื่นมาในตอนเช้า หญิงชราก็ไม่อยู่แล้ว พวกเขาจึงเริ่มมองหา พวกเขาเห็นประตูเล็กๆตรงสุดปลายทางเดิน เมื่อพวกเขาเปิดประตู พวกเขาพบกรงมากมายที่เต็มไปด้วยทองและสมบัติข้างใน แน่นอนว่าพวกเขาประหลาดใจมาก ฮันเซลอยากจะเข้าไปดูใกล้ๆมากกว่านี้ ทันใดนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงนางอีกครั้ง
นี่จะทำอะไรน่ะ
เมื่อพวกเขาหันหลัง แม่มดยืนอยู่ตรงหน้าของพวกเขา ปรากฏว่าหญิงชราคนนั้นคือแม่มดที่ใช้เค้กและขนมหวานล่อเด็กๆเข้ามาในคุก เด็กๆพยายามวิ่งหนีแต่ประตูถูกล็อกเอาไว้ แม่มดกระชากผมฮันเซลและขังเขาไว้ในคุก แล้วก็ลากเกรเทลเข้าไปในครัว
พี่ของเจ้ามันผอมเกินไป ทำอาหารให้มัน แล้วทำให้มันอ้วนซะ เมื่อมันมีเนื้อมีหนังแล้ว มันจะเป็นอาหารมื้ออร่อยของข้า แต่เจ้าห้ามกินอาหารใดๆทั้งสิ้น อาหารทั้งหมดเป็นของมันเท่านั้น
เมื่อไม่มีทางเลือกใดๆ เกรเทลจึงต้องทำตามคำสั่งของแม่มด โชคดีที่ฮันเซลเป็นเด็กเฉลียวฉลาด เขาตัดสินใจหลอกแม่มดชั่วร้าย ทุกๆคืนขณะที่แม่มดกำลังหลับ เขาจะขุดหลุมที่พื้นในกรงขัง แม่มดจะมาตรวจดูทุกเช้าว่าฮันเซลน้ำหนักขึ้นหรือไม่ แต่ว่าฮันเซลไม่กินอะไรที่น้องสาวทำมาให้เลย เขากลับฝังอาหารทุกอย่างในหลุมที่เขาขุด ระหว่างนั้นแม่มดก็สั่งให้เกรเทลทำอาหารเพิ่ม ทุกอย่างดำเนินต่อไปเช่นนี้เป็นเวลาหลายวันจนกระทั่งแม่มดทนไม่ไหวแล้ว
จะอ้วนจะผอมข้าไม่สนแล้ว วันนี้ข้าจะทำพายฮันเซล
นางหันไปที่เกรเทล
มุดเข้าไปดูในเตาสิ ว่าแป้งพร้อมหรือยัง
ถึงแม้ว่าเธอจะกลัวมาก เกรเทลก็เป็นเด็กฉลาดเหมือนพี่ เธอรู้ว่าแม่มดจะผลักเธอเข้าไปในเตา
หนูมองไม่เห็นแป้งในเตา
เกรเทลบ่นอิดออด แม่มดจึงผลักเธอออกไปและมุดหัวตัวเองเข้าไปแทน เกรเทลรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีและผลักแม่มดแก่เข้าไปในเตาอบแล้วปิดประตูเตา เกรเทลรู้ว่าแม่มดซ่อนกุญแจไว้ที่ไหน เธอวิ่งหนีออกไปและช่วยฮันเซลออกจากกรง กองเพลิงปกคลุมบ้านทั้งหลัง ฮันเซลและเกรเทลวิ่งหนีออกจากบ้านที่ลุกเป็นไฟ เข้าไปในป่า แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน ในเวลาต่อมา พวกเขาเจอแม่น้ำ หงส์ตัวยักษ์พาพวกเขาไปส่งอีกฝั่งทีละคน เด็กๆมองไปรอบๆ และในที่สุดก็รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน พวกเขาวิ่งกลับบ้านเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อเห็นลูกๆ บิดาก็ดีใจเป็นอย่างมาก เขาอธิบายด้วยน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ ว่าแม่เลี้ยงของพวกเขากลับบ้านพ่อแม่ของนางทันทีที่นางออกจากป่า และเขารู้สึกเสียใจกับการกระทำของตัวเองมาก และไม่ว่าเขาจะตามหาเด็กๆเท่าไหร่ก็ไม่พบใครเลย เด็กๆรักบิดามาก พวกเขาจึงยกโทษให้ แต่ยังมีเซอร์ไพรส์อีกอย่างสำหรับบิดา พวกเขาเอื้อมมือไปที่กระเป๋า และหยิบทองและเพชรที่เจอในบ้านแม่มดออกมา บิดาแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง ปัญหาทุกอย่างที่พวกเขาเคยมีได้หายไปหมด และพวกเขาก็อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปตลอดกาล